สวัสดีครับตอนนี้คนไทยกับฝรั่งทำกับข้าวที่สวน
กับข้าวอยู่สวนจ้ะ เป็นที่ทอดไก่ ห่อนไปน้ำมัน ห่อนแล้ว
อ่านแล้วน้ำมัน
ฮ้อนแล้ว เพิ่มแก๊สนิดหน่อย ไม่เปิดแรงเดี๋ยวไม่สุกเดี๋ยวไหม้ก่อนสุก
<laughs>
ซื้อไก่สำเร็จมาจากที่เขาหมักแล้วนะ
ทุกคน ไก่หอมแล้ว พุงฟองฝรั่งกรึกกรึกลองลอง
หอมหอมหอมไก่แล้วเหรอ
หิว หอมไก่แล้ว
เออ ปรุงร้อนขนาดนี้
แต่แล้วคนไทย
ยังไม่สุกเลย
หอมหอม
กรอบอยู่
ใส่กุก นี่ทุกคน
ที่ทอดใส่กรอกน้ำ
มีไก่มีไส้กรอกไปทุกอย่าง
เขาอยู่สวนจ้ะ ปูกับแม่ยาอยู่บ้าน
พ่อกับแม่อยู่ที่บ้านถูกต้องนะครับ
มาตอนเย็น
มาใส่วันนี้ คนไทยทำด้วยผักคะน้า จัดแล้ว ทำสะอาดแล้ว
ทอดไก่ทอดไก่น้องสีดาทอดไก่
หอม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 
นั่นแหละหอมหอมหอมเพิ่นว่า ทอดไก่จ้ะ ดูไก่เด้อเดี๋ยวเมียจะตัดคะน้าแล้ว
<laughs> ฝรั่งเป็นคุกแล้ว
เดี๋ยวฝรั่งเป็นกุ๊กแล้วว่าสันว่าเฮ็ดแล้วกินแค่นี้ฝรั่งเป็นกุ๊กแล้วโว้ย คักเนาะ ฝรั่งเฮ็ดหยังน่ะ
ผักคะน้าใส่กุ้งข้างใน
ผัดผักคะน้าใส่กุ้งว่าสันว่า โอ้เพิ่นเป็นกุ๊กได้มื้อนี้
ลืมที่บ้านที่ทำกับข้าวเอาอันนี้แทน
แม่แต่กะตักยากยาก
อ๋อ
น้ำออกมาจากคะน้าหลายๆ
จัดเยอะๆฝรั่ง เสร็จแล้ว ผักคะน้าใส่กุ้ง
คะน้าใส่กุ้งของฝรั่งเสร็จละ
นี่ข้าวผัดสับปะรด ของฝรั่ง
เดี๋ยวไปเอาจานมาใส่
อันนี้ทุกคน อาหารของฝรั่งที่สวน
อาหารของฝรั่งอาหารของฝรั่งคนเดียวเหรอไม่มีคนไทยเหรอ
มา คนไทยด้วย มากินด้วยกันทุกคน คนไทยทำส้มตำ ยังมาเสร็จ
เสร็จแล้วนี่
เสร็จแล้วดันแท้ที่จาน
นี่
นี่ของคนไทยส้มตำ นั่งกินด้วยกันกับคนไทยที่สวนสบายๆนั่งข้างล่างที่ลม
แต่มากินของกันจ้ะ โอ้อาหารสีดาแซ่บแท้วะ
เนี่ยอ่าฮ่าฮ่าฮ่า อืม
แซ่บปะ
เรียบร้อย
มาแล้วจ้า ข้าวเที่ยง
<laughs>
กันบ่ายสองโมงล่ะ
เป็นปากกากรที่กะที่สวน อืม แซ่บกันนี้
สวนโอ้ยฮ้อนแห้งจ้ะวันนี้ นั่นก็ฮ้อน เสียหญ้าสวน ผู้สมตำตาแซ่บ โอลิเวอร์ อืมครับ อืม จานแล้วมันเนี่ย ไว้จานของกันจ้าแซ่บ
มีหลายๆอย่างนะ
มีหลายๆอย่าง อืม ครับ
นี่ เป็นกุ้งก่อน
มันกินส้มตำอ่ะ
บอ
มัดดอก
<laughs>
ครับเนาะ
Dankeschön.
เอาเบียร์ไหม
Ja, คนดีคนดีใส่
<laughs>
อืม แซ่บขนาดนี้คนไทย แซ่บไหม
แซ่บ ไม่เห็นเหรอ
คนไทย
อืม
เราต้องกินอะไรก่อน นู่นนู่นนู่นมีเยอะ
โอ้ลม
อ๋อ
ลมพัดเย็นสบาย
รถคนไทยอ๋อ มาแบบเสือ
มาแป๊บเดียวก็ไป
คนดีคนดี สวยมาเร็ว หอมส้มตำ
แมลงวันหอมส้มตำ ราคาแซ่บ กระดาษก็แซ่บ
ปากกามาแซ่บอีหลี
นะ
กรอบกรอบหวานหวาน
อืม
อืม ฮอทดอกฮอทดอกอะ
ไส้กรอก
ไส้กรอก